มาเด้อมาเด้อ วันนี้มีหมกหัวปลี หั่นหัวปลีรีบนำลงไปผสมน้ำเปล่ากับมะขามเปียกและน้ำมะนาว
แช่
ระหว่างนี้ก็มาโขลกเครื่องแกง โขลกพริกชี้ฟ้าและพริกจินดาแห้ง
จากนั้น
ใส่พริกจินดาสดและพริกสวน ตะไคร้ข่ารากผักชีเกลือเล็กน้อยและโขลกต่อหยาบนะคะ
เติม โขลก
เวลาเคี้ยวจะได้ texture และตามด้วยกระเทียมและหอมแดง
เจอ
และโขลกต่อเลยค่ะ ให้ได้ความละเอียดประมาณเนื้อไก่บดกับเครื่องแกงที่โขลก
นี้
กะทิ น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำปลาร้า และไข่ไก่ โคเลโคเลส่วนผสมให้เข้ากันปีล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาใส่
หัว โคเลโคเลให้เข้ากันดี
ปิดท้ายความหอมด้วยใบแมงลักเยอะหอมเยอะนะคะ
ใส่
คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เตรียมห่อได้เลยตองตัดมาใหม่ๆจะแตกง่าย
ใบ
ให้ตากแดด 1-2 ชั่วโมงหรือนำไปอังเวลาห่อจะได้ไม่แตกค่ะ
เวลาไฟ
แล้ววันนี้จะนึ่งด้วยชุดซึ้งเฟลลี่ตาหัวม้าลายข้างมีรูระบายน้ำ
ชั้นนึ่งด้าน
มีถึง 2 ชั้นนึ่งชั้นแรกวางเรียงหมกหัวปลีให้เต็ม
ชั้น ส่วนชั้น
ชั้นที่ 2 เราจะนึ่งข้าวเหนียวด้วยเรียงหมกที่เหลือและไข่ไก่นึ่งด้วยไฟกลางค่อนแรง
เรีย นึ่ง
20 นาที เวลาผ่านไปไวเพราะตัดคลิป ตอนนี้ทุกอย่างก็นึ่งสุกดีแล้วค่ะสมุนไพรหอมไปทั้งครัว
กลิ่น
ข้าวเหนียวหอมและนุ่มมาก แล้วมาดูหมกหัวปลีกันที่ฉ่ำสุดๆหอมสมุนไพรเลยค่ะ ได้เวลาจ้ำข้าวเหนียวเด้อจัดจ้านสมุนไพรจริงๆค่ะ
แซ่บ